เย้ วู้ ตอนนี้นะครับผมมีความสุขมากเลยนะครับผมที่ผมได้อยู่ท่ามกลางแดนเซอร์ของรายการของเรานะครับ
It's the motherfucking Eagle Double G.
แดนเซอร์ของรายการของเราเป็นที่พูดถึงเป็นอย่างมากนะครับผมไม่ว่าจะออกเทปไหนไหนตอนไลฟ์เนี่ยคนไม่ได้ชมนักร้องไม่ได้ชมพิธีกรเลยแดนเซอร์สวยแดนเซอร์น่ารัก
ตามพิธีกรไปเลยค่ะ
ผมสอบถามนิดนึงไหนใครชื่ออะไรแบบแนะนำตัวให้ผู้ชมได้รู้จักกันชัดๆเลย
สวัสดีค่ะ ชื่อแพลวค่ะ เรียกสั้นๆว่าแพลวบางพลีค่ะ
แถวบางพลี
สวัสดีค่ะ ตู่การ์ตูนค่ะ
ตูการ์ตูน
สวัสดีค่ะ เจมส์ปาทู
แจมปาทูเอ้ผมเห็นใน YouTube ด้วยนะผมเห็นคุณใน YouTube ด้วย
โบยนินค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อมิวค่ะ
มิวครับผม
สวัสดีค่ะ มายาค่ะ
ครับผมอันนี้กำลังมัดเสื้ออยู่ข้างหลังนะครับผม นะครับผมเรามีเวลาเหลือเฟือครับผม คุณจะทำเป็นว่าทำงานแล้วแบบว่าไม่ออกกล้องไม่ได้ครับผม
ออยเชอร์แตมค่ะ
ออยเชอร์แตมครับผม
สวัสดีค่ะ จีนเลยค่ะ
จี๊ดเลยนะครับโอ้โหจี๊ดเดี๋ยวแต่ละคนเนี่ยขอให้ขึ้นแบบว่า IG ไว้หน่อยได้ไหมมีไหมมีไหมแต่ละคนมี IG ไหม
ค่ะ OIL_เชอร์แตม CHERTAM ค่ะ
ไปตามกันได้ครับผม IG ครับ IG
QINRADA.T ค่ะ
โอ้โหไปตามกันนะครับ IG ครับ
MAYA_AKRAM ค่ะ I am โบยนินค่ะ
I am believing ไอ้นี่ทำอะไรเนี่ยนี่ทำอะไร นี่เขาให้ขึ้น IG นี่เอาแบบนี้เลยเหรอเอาแบบนี้เลยเหรอ ยังไงชอบแดนเซอร์ทีมนี้นะครับติดตามช่อง 7 HD เนี่ยอ้าว ต้องท่าไหนต้องท่าไหนต้องท่าไหน
ได้เลยเหรอ
วู้ฮู้